ข้อที่ 3 ให้แสดงผลการส่งข้อมูลผ่าน UART โชว์ที่หน้าจอ LCD มีการใช้ interrupt serial ฝั่งรับ ต่อมาจะมาอธิบายส่วนของโค้ดครับ ข้อนี้จะทำการ include ตัวของ Liquid Crystal I2C แล้วก็มีการสร้างตัวของโปรแกรมที่จะรับมือกับตัวของไฟล์รับและไฟล์ส่งของ Serial โดยจะอยู่ในตัวของไฟล์ myserial0.h ตัวแปร global มีการสร้าง object LCD เป็น type ของ liquid crystal มี address คือตัว argument อันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นจำนวนหลักในจำนวนแถว มีการสร้างตัว string ชื่อ receive ตอนนี้ให้เป็น string ว่าง จะใช้ในการเก็บข้อความที่ได้รับจากการส่งจาก PC มาที่ตัวบอร์ด ในส่วนของ Setup มีการ Setup ตัว LCD มีการ init แล้วก็เปิด backlight มีการใช้ตัวของ method begin ของ class myserial 0 เป็นการตั้งค่าตัวของ UART ให้มี baud rate 9600 และมีจำนวนไบต์เป็น 32 ไบต์ในบัฟเฟอร์ของตัว TX และ RX โดยเดี๋ยวจะอธิบายในส่วนนี้ต่อไป ต่อมาส่วนของ loop จะมีหลักการทำงานอย่างง่ายๆ คืออย่างแรกเราจะทำการให้ตัวของฟังก์ชัน receive task ทำงาน ตัวฟังก์ชันนี้จะทำการหยิบค่าที่ส่งมาจาก PC จะเก็บรวบรวมแต่ละตัวอักษรลงไปในตัวแปรบล็อกที่เป็น string โดยเริ่มต้นเป็น string ว่าง โดยฟังก์ชัน receive task เนี่ยจะหยิบตัวอักษรที่รับมาจาก PC ไปเก็บที่ตัวแปรนี้ เรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ new line เมื่อเจอ new line แล้ว จึงจะรวมทุกๆตัวอักษรที่อยู่ในตัวแปรบล็อกนั้นไปใส่ในตัวของ receive มาส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่เช็คว่าตัว receive นั้นมีอักษรให้ต้องโชว์หรือเปล่า ถ้าไม่มีเนี่ยก็คือจะข้ามไปหยิบตัวอักษรมาใส่ในตัวบล็อกนี้ แต่ถ้าตัวบล็อกเนี่ยเจอ new line แล้ว จะทำการโชว์ลง LCD และทำการเคลียร์ LCD ก่อน และต่อมาใช้ method LCD print แล้วก็ส่งตัว string receive ไป หลังจากทำการบรรทัดนี้เนี่ย ตัว LCD จะโชว์ string ที่อยู่ใน receive และต่อมาทำการเคลียร์ให้ตัว receive เนี่ยเป็น string ว่าง แล้วต่อมาจะขออธิบายส่วนของ method นี้ class myserial 0 มีตัวของ public function begin อันนี้จะใช้ในการ init ตัวของ serial 0 โดยมีตัวของ parameter มี baud rate เป็น type long มี queue size เป็น type int ส่วนของ definition ของ method begin อย่างแรกจะทดสอบก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ผ่านการ call ตัว method begin มาก่อนหรือยัง โดยจะตรวจสอบจากการที่ว่าตัว member ที่ชื่อว่า pointer txq เนี่ยมีค่า assign ไปที่ pointer หรือยัง โดยต้องบอกก่อนว่าตัวของ public มี member ที่เป็น object ของ class q โดยตัวนี้เนี่ยมี type เป็น pointer ของ object q ชื่อว่า ptxq prxq จะทำหน้าที่ในการชี้ไปที่ queue ที่เก็บตัวของ buffer ที่จะใช้ส่งไปในตัว tx หรือว่ารับจาก rx มาใส่ใน buffer เมื่อถ้าเราเนี่ย call method นี้ครั้งแรกตัว ptxq เนี่ยจะเป็น null pointer ตรงบรรทัดนี้เนี่ยจะถูกข้ามไป แต่ถ้าว่าเกิดการ call begin มาแล้ว ตัว ptx เนี่ยถูก assign ว่าชี้ไปที่ไหนแล้ว เราจะทำการ call method end โดย method end จะทำการ delete ตัวของ queue ที่ตัว ptx และ prx เนี่ยชี้ แล้วก็ทำการ assign ให้เป็น null pointer ทำการปิดตัวของ UART ก็คือในที่นี้เมื่อเซตให้ตัวของ control register B ของ UART เนี่ยเป็น 0 มันจะมีการไปปิดตัวของ RX enable และ TX enable ทำให้ UART เนี่ยใช้งานไม่ได้ ต่อมาทำการ assign ตัวของ pointer ที่ชี้ไปที่ queue อันใหม่ ให้ตัวของ TX และ RX โดยจะมีขนาดของ queue เนี่ยตาม argument ที่ส่งเข้ามา ในที่นี้เป็นตัวของ argument n โดยต่อมาจะขออธิบายส่วนของ class queue class queue มี public constructor โดยรับตัวแปร n เข้ามาจะส่งผลต่อจำนวน member ของ queue ตัวของ queue constructor จะมีการรับตัวแปร n โดยจะตัว constructor นี้ไปเซตค่าต่างๆ ที่เป็น member ของ queue โดยเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ queue อย่างเช่น ขนาดมากที่สุดของ queue ตัว pointer ที่ชี้เข้าไปในตัว array ที่ถูก allocate ใหม่ มี index ที่ชี้ที่หัว index ชี้ที่ท้าย และจำนวนตัวอักษรที่อยู่ใน queue นี้ว่ามีเท่าไหร่ โดยเราเซตให้ตัวของ size เนี่ยหากเท่ากับค่าที่เรารับมาตัวของ pointer ที่ชี้ไปใน array ที่เราจะสร้างใหม่ ก็จะสร้างตัว array เป็น type int แล้วก็มีขนาดเนี่ยเท่ากับตัว size มีการให้ตัวหัวท้ายและก็จำนวนเนี่ยเป็น0ทั้งหมด โดยต่อมาเมื่อเราให้ตัวของ buffer เราเนี่ย TXRX เนี่ยชี้ไปที่ตัว Q ใหม่แล้ว เราจะทำการเซตตัวของ UART setting อย่างแรกคือตัว UART baud rate register จะหยิบตัวของ baud rate ที่ได้รับมาจากตัว argument มาเข้าสู่สูตรคำนวณที่ได้กล่าวไว้ในข้อก่อนหน้านี้ และนำค่านั้นไปใส่ในตัวของ register UBRR0 ต่อมาตัวของ UART control status register 0A ในที่จะเซตเป็น 0 ต่อมาตัวของ UART control status register B จะมีการเซตตัวของบิต RX complete interrupt enable มีการเซตตัวของ RX enable และ TX enable ต่อมาตัวของ control C จะมีการเซต UART character size ในที่นี้ตัวบิต 1 และบิต 0 ให้เป็น 1 กับ 1 โดยเมื่อมาดูที่ตัวของ data sheet นี่คือบิตต่างๆของตัว control และ status ของ A ตรงบิต 7 ถึงบิตที่ 2 นั้นเป็น flag บิตที่ 1 กับบิตที่ 0 เราไม่ได้ใช้งาน ในที่เราเลยเซตเป็น 0 ต่อมาตัวของตัว control B มีตัวของบิต 7 ถึงบิตที่ 5 จะเป็นการ enable ตัว interrupt โดยในที่นี้เราจะใช้แค่ตัว RX complete และตัวของ UART data register empty แต่ในตอนที่เรา begin เราจะให้ตัวของ RX complete interrupt enable อย่างเดียว แสดงว่าบิตที่ 7 จะเป็นบิต set ส่วนบิตที่ 4 และบิตที่ 3 เซตด้วย เพื่อที่เราจะใช้ตัวของ pin TXRX ในการส่ง UART ต่อมาอีกบิตที่ 0 ถึงบิตที่ 2 ถึงบิตที่ 0 เนี่ย จะเกี่ยวข้องกับตัวของอันแรกจะเป็นเกี่ยวกับ setting แล้วก็อันอื่นจะเป็นตัวของ data bit โดยเดี๋ยวจะกล่าวถึงตัวนี้ในตัว register ต่อไป register C จะส่งผลเกี่ยวกับการ setting ก็มีบิต 7 ถึง 6 จะ select mode ในที่เราใช้เป็น asynchronous UART ก็คือบิตนี้เป็น 0 กับ 0 ตัวของ parity mode ที่เราจะไม่ใช้ เราจะให้เป็น 0 กับ 0 เช่นกัน ก็คือบิตนี้กับบิตนี้ ต่อไปบิตนี้จะส่งผลต่อจำนวน stop bit ในที่เราใช้แค่ 1 บิต ต่อมาบิตที่ 2 และ 1 จะเกี่ยวข้องกับ character size แล้วก็บิตที่ 0 เราจะไม่ใช้ บิตที่ 1 กับ 0 เกี่ยวกับ character size โดยตัวบิตนี้จะอยู่ในตัวของ register ก่อนหน้านี้ก็คือ register B ตัวเราจะใช้ให้ตัว data เนี่ยมี 8 บิต ดังนั้นบิต 2 จะเป็น 0 บิต 1 เป็น 1 บิต 0 เป็น 1 ต่อมาตัวของ clock parity เราจะไม่ได้ใช้ ต่อมาหลังจากการที่เราเซตค่าตัว UART เราจะทำการเปิดตัวของ global interrupt flag และมีการ return 1 เพื่อเป็นการบอกว่ามันเสร็จสิ้น แสดงว่าหลังจากบรรทัดนี้ตัวของ UART จะทำงานได้ก็คือจะรับข้อมูลได้ ส่งข้อมูลได้ โดยในที่นี้เราจะขอพูดแค่ส่วนของตัว RX โดยเราจะมีตัวของ interrupt service routine ตัว vector จะเป็นตัวของ UART RX vector ก็คือเมื่อมีข้อมูลมาที่ตัวของ RX เมื่อมีข้อมูลที่เราสามารถรับได้ เราจะทำการเอาข้อมูลที่อยู่ในตัว UART data register เนี่ยไปเก็บในตัวของ queue ในที่นี้จะเป็นตัวของ RXQ โดยในที่นี้ในบรรทัดนี้จะหมายความว่าเราจะเอาตัวของ pointer RXQ และก็ทำการ dereference ทำการใช้ตัวของ method enqueue แล้วก็รับตัวแปรก็คือ UART data register เพื่อไปใส่ใน queue method enqueue ของตัว class queue จะรับตัวแปร integer และ return เป็น data type boolean มีส่วนของ definition ดังนี้ คืออย่างแรกตรวจสอบก่อนว่าตัวของ queue เนี่ยเตรียมยัง โดยตัวของ isQueue method นี้ทำการเช็คว่าตัวของเขาเนี่ยเท่ากับขนาดมากสุดยัง ถ้าเท่ากันเนี่ยก็แสดงว่าเต็ม โดยเมื่อเต็มเราจะ return false ไปเลย ก็คือบอกว่าตัว queue นั้นเต็ม ต่อมา ถ้า queue ยังไม่เต็มแสดงว่าเราสามารถใส่ตัวของข้อมูลไปในตัว integer array ที่ตอนนี้ถูกชี้ด้วยตัวของ p data ต่อไปเราจะใช้ในการ index ด้วยตัว tail ให้เท่ากับตัวของ data ที่ถูกรับมา ต่อไปทำการ increment tail และมีการ mod ด้วยขนาดของ queue มีการเพิ่มจำนวนเขา แล้วก็ return ว่าเป็นจริง ว่าหมายถึงว่าเราสามารถ enqueue ได้ แสดงว่าหลังจากบรรทัดนี้ตัวของ RXQ เนี่ยจะมีตัวสมาชิกเพิ่ม 1 ตัวคือตัวข้อมูลที่ถูกส่งมาจากตัวของคอมพิวเตอร์ ต่อไปจะขออธิบายส่วนของฟังก์ชัน receive task ฟังก์ชันนี้ทำการรับตัวของข้อมูลจาก PC มา แต่ว่าจะรอจนกว่าเจอ new line ถึงจะบอกว่าเป็นการรับเสร็จสิ้น โดยอย่างแรกเราจะตรวจสอบไปก่อนว่าณขณะนี้ตัวของ RXQ เนี่ยว่างหรือเปล่า ถ้าว่างเราจะ return เลย ก็คือ task นี้จะทำงานเป็นเหมือน subroutine ให้เราทำการเก็บค่าจาก PC โดยที่แบบไม่บล็อกตัวของฟังก์ชันอื่นๆ เราจึงจะต้อง call ฟังก์ชันนี้หลายๆ ครั้ง แต่ละ cycle ของ loop เรา เพื่อที่จะเก็บค่าตัวอักษรที่รับมาจนกว่าจะเจอ new line โดยถ้าณขณะนี้เนี่ยตัวของ RSQ หรือว่า buffer ที่ถูกเก็บข้อมูลของ PC ที่ส่งมาในบอร์ดเนี่ยไม่มีให้เก็บเราจะ return ไปเลย ต่อมาถ้ามารันบรรทัดนี้แสดงว่ามีตัวที่จะสามารถเก็บออกมาจากคิวได้ เราจะตรวจสอบว่าฟังก์ชันนี้เนี่ย method นี้เนี่ย read string เนี่ยจะส่งมาเป็นค่าอะไร method read string ของ class myserial จะทำการ append string ไปจนกว่าจะเจอตัวของ new line หรือไม่เมื่อถ้ามันหมดค่าใน buffer แล้ว โดยจะรับตัวของ pointer ที่ชี้ไปที่ string มีการ return เป็น integer โดยจะ return 0 เมื่อไม่มีค่าในตัวของ queue จะ return เป็นจำนวนที่ถูก append ไปต่อจากตัวบล็อก หรือจะ return เป็น-1ถ้าตอนนี้เนี่ยที่ append ไปมันไม่ได้จบด้วยการที่เราเจอ new line ต่อมา definition ของตัว read string ก็จะมีอย่างแรกคือมีการให้ตัว i สร้างตัวแปร i มาเป็น integer ให้เป็นค่า 0 ก่อน ต่อมาเราจะเซตว่าตอนนี้เนี่ยตัว RSQ เนี่ยมันว่างหรือเปล่า ถ้าว่างเนี่ยแสดงว่าเราไม่มีค่าที่สามารถ append ต่อจาก string ได้ แล้วก็ return 0 ไปเลย ต่อมาเราทำการให้บล็อกตรงนี้เป็น atomic โดยที่ตัวของ interrupt ที่จะมาส่งผลต่อ queue เนี่ยไม่ส่งผลพร้อมกับที่โปรแกรมเราเนี่ยไปส่งผลกับตัว queue จะมีตัวของ while จะทำก็ต่อเมื่อตัวของ RSQ นั้นเนี่ยไม่ว่างก็คือมีข้อมูลที่สามารถหยิบได้ ต่อมาให้ตัวแปร temp สร้างมาเป็น type char โดยจะให้เท่ากับตัวของ RSQ ที่ถูก dequeue ตัวของ member queue มีตัว method dequeue จะเป็นการหยิบค่าตัวข้อมูลตัวที่เราได้ใส่ไปแรกตัวแรกที่สุดก่อน โดยมีการ return type เป็น integer โดยมีตัวของ definition ดังนี้ อย่างแรกเราจะตรวจสอบก่อนว่าตัวของ queue เราเนี่ยว่างหรือเปล่า ถ้าว่างเราจะ return -1 ไปเลย ส่งผลถึงว่าเป็น error ว่าไม่มีอะไรให้สามารถหยิบออกไปได้ ต่อมาถ้ามีเนี่ยเราจะทำการให้ตัวของ pointer ที่ชี้ไปที่ตัว int array เนี่ย index ด้วยตัวของ index ชื่อ head เท่ากับ data เรา จะไปทำการ increment ตัวของ index head แล้วก็ทำการ mod ด้วยจำนวน size ลบจำนวนสมาชิก ก็ return ตัวของค่าที่ได้ dequeue ต่อไปทำการ type cast ให้ตัวของ integer ที่ส่งมาจากตัวนี้เป็น char แสดงว่าตอนนี้ temp เนี่ยจะเท่ากับ ค่า 1 ไบต์อันหนึงที่ถูกส่งมาจากตัวของRX โดยจะไม่มีทางเป็น-1เนื่องจากเราเช็คก่อนหน้านี้แล้วว่าตัว queue เนี่ยว่างหรือเปล่า เนื่องจากว่ามันไม่ว่าง แสดงว่าเราสามารถ dequeue ได้แน่นอน ต่อไปเราจะเช็คว่าตอนนี้เนี่ยไอตัวที่เรามาเช็ค หรือว่าตัวที่เราหยิบ dequeue มาเนี่ย มันเป็นอะไร โดยถ้าเป็นปกติเนี่ยเราก็แค่ append ไปในตัวของ string ที่ได้รับ pointer ที่ชี้ไปหามันทำการ dereference แล้วก็ append ด้วย temp ทำการ increment i ก็คือ i เนี่ยจะส่งผลต่อจำนวนสมาชิกที่ถูก append ไป ต่อไปถ้ามันเนี่ยได้เห็นว่าตัว temp เนี่ยเป็น new line เราจะทำการ return -1ไปเลย โดยในที่นี้จะมีการตัวenable global interrupt ก่อน เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราทำการเคลียร์มันหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการตรงนี้ก็คือเก็บค่าตัวของตัวอักษรไปใส่ใน string จะเจอหรือไม่เจอตัวของ new line ก็ไม่สำคัญ แต่ว่าจะอยู่ที่ว่าตัว return นั้นเป็น-1หรือว่า return เป็นจำนวนที่ได้ถูก append ไป ต่อมาในตัวบรรทัดนี้เนี่ยเราจะตรวจสอบว่ามันต้องไม่เท่ากับ-1แสดงว่าเมื่อเรา call method นี้เนี่ยตัวของ box เนี่ยจะถูก ซึ่งในที่นี้จะทำการ reference ไปก่อน เพราะว่าตัวแปร box เรานั้นเป็น string แต่เราจะส่งแค่ตัวตำแหน่งของมัน โดยเมื่อเสร็จสิ้น method นี้ตัวของ box เนี่ยจะมีสมาชิกเพิ่มแน่ๆ แต่ว่าไม่จำเป็นว่ามันจะเจอ new line ดังนั้นจึงมาเช็คว่ามันเท่ากับ-1หรือเปล่า ถ้าไม่เท่ากับ-1เนี่ยแสดงว่ามันยังไม่เจอ new line เรา return ไปเลย และก็ตัวของ flow ของโปรแกรมก็จะรัน task อื่นไปจนกว่าจะกลับมาทำ task นี้ ประมาณเมื่อถ้าเราเจอตัวของ new line แล้วเนี่ย มันจะไม่ return มันจะมาทำตัวของ condition นี้แทน ก็คือจะให้ตัวของ string receive เนี่ยเท่ากับ box ไปเลย แล้วก็ทำการเคลียร์ตัวของ string box ให้เป็น string ว่าง แสดงว่าหลังจากรันตัวของ task นี้เนี่ย จะทำการเพิ่มเก็บค่า string เก็บค่าตัว character ลงไปใน string box จนกว่าจะเจอ new line ก็คือจะ loop ไปเท่าไหร่ก็ตามแต่โดยที่ไม่บล็อกตัวฟังก์ชันอื่นๆของโปรแกรมเรา เมื่อเจอ new line เท่านั้นจึงจะทำการเซตให้ตัว box เนี่ยเท่ากับ receive โดยในที่นี้เราจะทำการเช็คว่า receive นั้นมีค่าหรือเปล่า เพื่อที่จะรู้ว่าตัวของ receive task เนี่ยเจอ string สุดท้ายยัง เจอตัว new line ยัง แล้วจึงการทำการโชว์ LCD ต่อมาจะทำการแสดงผลการทดลองหลังจากการได้แฟลชตัวโปรแกรมลงในตัวบอร์ด Arduino ต่อมาจะทำการส่งตัวของตัวอักษรจากตัว Serial Monitor ของตัวโปรแกรม Arduino โดยอย่างแรกจะส่งตัวคำว่า testing และส่งทำการกด enter จะมีตัวของคำว่า testing อยู่ที่ LCD ต่อมาเดี๋ยวจะลอง hello world ก็จะมีตัว hello world ขึ้นที่ LCD